เอา กลับสบายดีพี่น้อง ว่าสุขุทุกคน ที่ติดตาม JKX เขา สายลมเย็นพี่น้อง มือนี่มานแล้วมือนี่มานแล้ว มือนี่บ่ได้ถือกล้องมามือนี่ถ่ายจากมือถือเด้อพี่น้องผู้แหละยิ่งอยู่นั่นแหละบ่นั่นแหละบ่ลีเนาะ เห็ดบังเรียบร้อยแล้วผู้ ระยะ สิบปลายเมตรอย่าเขาเศร้าอยู่ โบยังมือนี่ไปเอ็มร้อยเขาจัดแล้ว คักแล้วคักแล้วมือนี่แก้มือได้หลังจากที่สองคลิปนั่นพลาดไปอย่างใหญ่หลวงเลย ไปแหละลงแถวนี้แหละพี่น้อง อยู่ อยู่อิงติ้ง โอ้ยคักปัญญังพี่น้องเอ้ยนี่ขึ้นกันหน้า โมขึ้นกันหน้ามาตกเลยนะ เรียบร้อย โอ้ยคักปัญญังพี่น้องเอ้ย จังสิไผเฮ็ดเพิ่นบาทนี่ สอง อี พี เราบ่ได้จักดีหมอนี่ป้ามั่นใจคักแห้งกาดใส่อัน ใส่ลีลีเขาเจ้าบัดกอดินบล็อกโว้ยฐานว่างเลยคักปันยัง ขึ้นมาละกงปีกอยู่นี่แหละบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งดอกหัวกล้องก็บ่ได้ถือมาถือแต่โทรศัพท์ขึ้นจากให้จากหน้าเนาะ ขึ้นจากดำหน้าแล้วเป้าได้เรื่องมื้อนี้คักแห้ง โอ้ลาบปากมาแรงเนี่ย คักคักคัก กาดใส่ดินบล็อก พระเจ้าก่อเห็ดหลีเด้โว้ยฐานคักปันยังน่ะมือบ่มีติงว่ะ มาแต่ไกลอีหลีผู้มันมา ผู้ ยางมาแต่ผู้เลี้ยวเห็นอุ้มทุมทุมมาซองมันในกล่องแม่นแล้วว่ะ ยางมายางมาเรื่อยๆฮ่าจนเมื่อยมันหมุนมาหมุนมามันมันขึ้นมันขึ้นโปโลบาทเดียวนี่นี่ ว้ายพูดละจากเฮายิงก็ได้ พูดละ อาจจะประมาณสิบปลายเมตรพูดละ จะเข้าเศร้าอยู่ ขึ้นคักค่ะแต่โว้ยมือนิ่งเป็นนิ่ง ฟาดก็กกคอไปเลยทับตับตกกระบาดปูเลย ว้ายวะคิดว่าอยู่แล้ววะก็เลยจับกล้องมาใส่เรียบร้อยพี่น้องคักปัญญัง เอ็มร้อย สุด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  คักละ ไปกลับได้พี่น้องบ้านนี้แก้มือได้เรียบร้อยแล้ว พู้นแหละเดี๋ยวสิกลับเมื่อเที่ยงพู้นแหละเอาเมื่อให้สองเถาบนครัวได้อาหารกินแรงแหละได้อาหารกินมื้ออื่นนะอาจสิอาจสิได้ลาบมื้ออื่นนี่แหละกินดำหน้าพี่น้องเอ้ยยากให้ยากหน้าพู้นแหละดำหน้าก็อยู่ตรงใต้พู้นแหละ ช่วงนี้ก็คลิปอาจสิหน่อยแน่ค่าดำให้ดำหน้า ไปมื้อนี้มาเรียบร้อย คักซุปม้วน เรียบร้อยสองสองคลิปแล้วพลาดไปปะ คลิปแล้วแล้วนี่ก็จักถือบ่ถือว่าชิวว่าว่าถือนะ ถือก็แบบบ่ถือบ่เต็มดาดาดไป แต่ว่าหมอนี่ขักแห้งเรียบร้อยตุบผู้ คัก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  พี่น้องจุดนั่งก็ได้นั่งอยู่ลีคักก็ได้นี่ นั่งจนดากเปียกนี่เนาะ <laughs> ลงทุนแส่น้ำไปแปดไปแปดโอ้ยว่าดากเปื่อยคักๆว่าเพื่อมันสิมานี่ทั้งนี้ก็เจ้าบดำหน้า น้ำปุ๋ยกัดก้นว่าซะ นี่แหละเห็ด ยามมันเห็นก็เลยเอา เขาเจ้าลกหญ้าขึ้นมาถิ่มแม่นคันแท่หน้าหรือคันหน้านี่ก็เลยว่าห่วยหาไม้มาเปะเปะเปะใส่กันไว้ คิดย่านมันมาทางหลังทางหลังหมูมีอันกันเลยนะจะมันมาพี่ นี่แต่ว่าทั้งพี่ก็มีตัวหนึ่งบินลงมาวางมานะ ทั้งพี่ก็มีตัวหนึ่งบินลงมา วันนี้เฮายางมาบัดได้ยินเป็นห้องอยู่พุ่น ก็เลยว่าต่อตัวพุ่นแล้ววะ เพราะว่าแถว ผู้ทั้งแคมดอนทั้งพุ่นคนยังบ่เคยต่อได้นาทั้งผู้ติดกันนี่แหละหน้าธงเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละฝากพุ่นแหละอยู่แถวแคมดอนแถวผู้ถ้าแคมดอนทั้งพี่ยังว่าเฮาเฮาต่ออยู่ เป็นแถวหน้าเฮา แต่ว่าฝากทั้งพุ่นก็เจ้า วานเขาหลาย ทางหน้าทั้งผู้ ผู้มันมาแต่ผู้ ได้ยินห้องอยู่ ห่วยเอานี่แหละวะ ก็เลยมาหาหัวยงหัวหยาใส่นี่กาดเลยโอ้ยดินบล็อกนี่โอ้ยมือนิ่งเป็นนิ่งมันใจคักมันยังบ่คัก ฟาดไปน่ะขนาดนั่นแหละ สิบกว่าเมตรพี่น้องเอ้ย ปวะ มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ ไปเบิ่งนอนคอหล่ออยู่โว้กับทีอันนี้ได้เรื่องสมควรปะกับเทียงเฮาพู้นแหละขึ้นเทียงพู้นแหละให้สองเถ่าเพิ่น คักคักคักเมื่อนี้เราว่าสินั่งดากเปียกอยู่ซื่อนะ อ่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงๆไว้นำกันครับ เขาหน้าหยอดหน้าหวานเนาะอันนี้หน้าหยอดแก้มหน้าหวาน เสียงเขียด ตะแอกห้องแอ๊ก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 บรรยากาศยามแมลง อยู่ไฮ่อยู่หน้า บ้านเฮา ก็สำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สุขใจ อยู่บ้านเฮานี่แหละ มันม่วนมัน ฮอดยามม่วนก็ม่วน <laughs> นี่แหละฮอดยามเวียกกะ มาอยู่ไฮ่อยู่นานี่ก็โอ้ยมันสบายใจสะเวิร์นในใจ เสียงกบเสียงเขียดห้องแอ๊ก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 เดี๋ยวนี้หน้าหวานไอ้หน้าหยอดอันนี้ ละ เห็ดหลายแบบทั้งหยอดทั้งหวานทั้งดำ นี่ก็เป็นตะกร้า อ่ะ โอ้ได้ของกินแรงแล้วมื้อนี้ ได้ของกินเช้านะ อ่ะขึ้นเถียงพู้นแหละโอ้เถียงก็ได้ อยู่ไกลหน้าคือหยังเนี่ย ฮะ เอออันนี้มาแต่หน้าไอ้เป๋ผู้ หน้าเพียงามผู้ เออ ฮ่าโธ่กินห้ามบ่งัวก็ได้
เขาหัวบ่ตัวนี้
โอ้ยเขาเอิกคักปานยังบ่คักนะเบิ่งเอาหัวใจคักก็ได้
ว่าตัวนั้นได้มัน มันบ่ถือตัวหวานกับมันถือก็ตาย
กาดชลีไอ้เทิน ดินบล็อกกักปานยังบ่คักโอ้ยแนนเป็นแนน <laughs> มือบ่มีติง ฟาดเขากับทีเลยเพิ่นขึ้นมาหลังกงจงกงจงมาว้าย ฟาดเขาแล้วหะเลยแล้วของเพิ่นโลนี่ แน่ใส่หัวของหัวคอมันโก่งลงเด้ หัวกับเอิกนั่นซ้ำกันเลยห้าวเลย ตับหลด พ่งดงแล้วกับทีเลยตับเลยนี่หงายทวนลงน้ำเลย <laughs> เนอะว่าอยู่แล้วว่ะ ว่าคักแน่แล้วว่าวันนี้ ตับเขาของนี่แล้วตับเขาหงายทวนลงน้ำเลยบัดนี้โอ้ยว่ะไปเบิ่งนอนโคโลอยู่นั่นว่ะ เขาจุดเพิ่นคักเพิ่นยังบ่คัก สำไก่เนาะไง อยู่บัดนี่เป็นอะไรแท้
ก็จุ้งหอนเจอ
<laughs> เฮ็ดได คั่วไหมแม่น้ำน้ำหม้อหนึ่งนะน่ะดกค้นไว้เอาเมื่อใส่ตู้เย็นแล้วลาบมื้ออื่น
ใครยังน่ะ
ฮะ
เอาไปที่แหละ
บ่ทันฮอดบ่บ่ต้องนั่นดอกมันบ่เป็นหยังดอก
เออเจ้าดกค้นไว้เด้อจ้ะนะเผาไว้ชัวไว้เออเออแล้วแต่ แล้วแต่เจ้า
จกบ่เป็นหยัง
ฮะเผาอันคันเจ้าอยากนั่นกับน้ำหม้อหนึ่งเด้ยังห่อนอยู่ก็ลวกเลยแหละ
มันคนเก็บแต่มันยังหมดสิมาได้
เออ ไปคักแล้วพี่น้องบัดนี้ เอา ทั้งเลี้ยงงัวนำ อยู่ไห้อยู่นา นี่แหละ งัวก็ปล่อยไปแถวเดินนี่แหละ โอ้คักปันยัง เอา ไว้สำนี้ได้พี่น้องไอ้บาทนี่ฮอดเถียงเรียบร้อยแล้วถือว่า แก้มือได้นะสอง อี พี เลยโอ้โธ่ อี พี นี่ถือว่าบ่พลาด ว่าว่าคักอยู่ พูดแหละ ผูกไปทางดอนพุ่นยังมีหลายอยู่เพราะว่าได้ยินเสียงมันห้องอยู่ปุ๊ย่ำย่ำค่ำๆนี่มันสิบินออกมาแต่ดอนมันลงมาหากิน และย่ำกลางเว้นน่ะมันสิบินเข้าดอนนกอันนี้นะ มันอยู่แถวดอน บัดนี้พอค่ำๆแล้วนี่บินเซลเซลออกมาหากินลงไหนา ทางพุ่นบ่มีคนต่อเลยทางพุ่นเฮาลองไปเบิ่งแต่ว่าเฮาไปก็ยังบ่จำดอนดอก ไปถือว่าโอเคแหละเอาไว้พอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าพี่น้องว่านี่ถือว่าแก้มือได้นะ ถือว่าได้เรื่องเอ็มร้อยเฮา คักอยู่ เป็นไงเรา ดกขนอยู่พอ ฮะ ของกินบ่ ติบข่าวว่าของกิน